เอาแล้วครับ ตามคำเตือนเลย พยากรณ์อากาศเนาะ พายุฝน พายุลม ลมแรงมากๆนะฮะที่สวนตอนนี้ โอ้โห ดูสังเกตได้เลยครับ นู่นนะฮะ ลมแรงมาก แต่ว่าฝนไม่แรงนะ แต่ลมนี่แรงมาก นี่ถ้าเป็นช่วงที่ผลไม้มีลูกเนี่ย ทุเรียนมีลูกนี่นะ เนี่ยนั่งร้องไห้อีกแบบนี้ โอ้โห นี่แหละครับ อากาศมันจะเริ่มแรงขึ้นทุกปีทุกปีเนาะ แล้วปีนี้เขาก็เตือนมาแล้วว่า พายุนี่จะแรง ลมฝน พายุจะแรงนะครับ แล้วก็ฝนก็จะทิ้งช่วงด้วย โอ้โห มีแต่อะไรที่เกิดขึ้นมาเนาะ กับสภาพอากาศ เป็นห่วงอยู่นู่นเลยครับ ต้นหมากนั่นนะ ไม่รู้จะล้มใส่เสาไฟ สายไฟจะขาดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย สามเส้นเลย โอ้โห เอ็นซะขนาดนั้น ถ้าหักโครมลงมานั้นก็เสาไฟอยู่ตรงนั้นพอดีเลย สายไฟคงไม่เหลือแล้วครับ ขาดแน่ๆ ลุ้นกันไป ได้แต่ลุ้นหวังว่าจะไม่มีอะไรรุนแรงเสียหายรุนแรงเนาะ ดู โอ้ย พอเถอะ <laughs> ได้แค่นี้จริงๆ ได้แค่ยืน พอเถอะ โอ้ย นี่ถ้าไม่ตัด ถ้าไม่แต่งกิ่งนะ สงสัยหักโค่นแน่เนี่ย แล้วช่องล่างไม่ไปนะ มาช่องเราพอดีเลย นี่มาช่องลมบ้านสวนพอดีเลย แต่ข้างนู้นข้างล่าง ข้างล่างนู้น ข้างล่างนู้นไม่ไปอ่ะ ข้างล่างนู้นไม่มีลม นู่น ข้างล่างนู้น นู่น สังเกตดูฝั่งนู้น ฝั่งนู้นจะเป็นป่ายาง ป่ายางนู้น นั่น นั่น ป่ายาง ลมไม่พัดแรงเท่ากับที่นี่เลยเนี่ย นี่ที่นี่ลมแรงมากเนี่ย ที่นี่จะแรง ป่ายางเบามากนู่นครับ ป่ายางนู่น เฮ้ย